วันนี้เรามายิง Brainrot กันดีกว่านะครับทุกคนแล้วก็เอามาเลี้ยงจะเป็นยังไงก็ก่อนจะไปรับชมกดไลค์และลุยกันเลย มาถึงปุ๊บก็จะมี Brainrot อยู่ตรงนี้มากมาย แล้วเราก็มีปืนอยู่หนึ่งกระบอก แล้วก็ยิงเลย ตุ้ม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 โอ้โหทุงทุงซาฮูล่าเลือดเยอะมาก เรายิงบานานินี่ได้ไหมบานานินี่ดีกว่าบานานินี่ชุบชุบชุบบานานินี่ใจเย็น บานานินี่ตัวสีทองเลย ยิงตูมได้มาแล้วหนึ่งตัวดูบานานินี่ตัวนี้นั่นเองสุดยอด ได้มาแล้วแล้วก็เอามาเลี้ยงเลย เอาเงินไว้ตรงนี้ได้เงินมา สิบแปด บาทต่อวินาทีนั่นเอง แล้วมีคุณช้างแล้วหนึ่งตัวได้เงินมาเยอะมาก เราสามารถอัปเกรดฟาร์มเราได้ด้วยนะครับ อัปเกรดเลยซึบไปแล้วได้เงินเพิ่มขึ้นนั่นเอง สุดเจ๋งสุดเจ๋ง เดี๋ยวมีตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้เอาไปทำอะไรได้นะ ดูก่อน ร้านค้าตรงนี้ หนึ่งพัน แครอทเพิ่ม ประสบการณ์เพิ่มขึ้น ห้า คะแนน ซื้อเลย แล้วเอา แครอทไปทำอะไรอ่ะ ให้บานานีนี่เหรอ แครอทไปกินน้อง เอาแครอทไปกิน เอาแครอทไปกินน้อง เอาไปเลย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ อันนี้คือการเก็บนะครับ เราสามารถขายได้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ขาย เดี๋ยวขายหนึ่งตัวดีกว่า เก็บบานานีนี่ไว้ ตัวนี้มีแสงด้วยดู สุดยอด มีแสงด้วยอย่างแจ๋ว แครอทนี้เอาไปทำอะไรได้ไม่รู้นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาขายกันดีกว่า ซื้อขายกับลุงคนนี้เลย สวัสดีครับคุณลุง ผมต้องการขายครับ ได้เลยกระจอก ขายอะไรล่ะ ขายตัวละครครับ นี่เลย ได้มาแล้ว ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่กี่บาท เรามาไล่ยิงตัวอื่นกันดีกว่า กุ้งดีกว่า ยิงคุณกุ้ง กุ้งมีแสง โอ้โห เลือดเยอะมาก เลือดเยอะจริง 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 กุ้งมีแสง กุ้งมีแสง ยิง ตุ๊ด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  เราต้องได้นะ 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 ต้องได้นะ ยิง ตุ๊ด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  ยิงคุณกุ้ง ยิงคุณกุ้ง อยากได้กุ้ง อยากได้กุ้ง กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะ โอ้โห แป๊บเดียว ยังแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อยู่เลย จะได้ไหมเนี่ย ระดับ epic ด้วยนะเนี่ย หายาก หรือว่าเราต้องอัปเกรดปืนเราละ หรือว่าเราต้องอัปเกรดปืนเราละ อัปเกรดปืนดีกว่า ลืมไปเลยว่าอัปเกรดปืนได้ด้วย ดี สวมใส่เลย มีปืนหลายกระบอกนะครับ ตอนนี้ ตูม ตูม ยิงสองนัดตุย โอ้โห สองนัดก็ได้บานานีนี่มาแล้วดู สุดยอด เราจะเน้นตัวมีแสงนะครับ ตอนนี้ ไหนดูหน่อยสิ กุ้งตัวไหนมีแสง กุ้งตัวนี้มีแสงหรือเปล่านะ ไหนยิง ตูม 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 ยิงรัวๆ เก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ซื้อของนั่นเอง ซุ่ม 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 รัวๆ เจอเพื่อนด้วย แต่ว่าเราไม่ว่างตอนนี้ เราไม่ว่างตอนนี้ครับ เราได้มาแล้วหรือเปล่า ยัง หายไปเฉยเลยเพื่อนลาดเราอะดิ เพื่อนทำไมทำอย่างเงี้ย ฉันเล็งอยู่เด็กน้อยไว้เจอกันนะ ฉันกำลังตั้งใจยิงด้วย โอ้เพื่อน นายร้ายกาจมากเลยนะ เราว่าเอาคุณกบยางดีกว่า กบยาง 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 ตูม เดี๋ยวก่อนคุณกบยาง ชึบ กบยางตูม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 ได้มาแล้วโหดูเราได้เต็มไปหมดดูบานานีนี่ดีบานานีนี่สองตัวแล้วก็คุณกบยางนั่นเองเอามาเลี้ยงเลย เอามาเลี้ยงเลยนะครับเราจะเน้นตัวมีแสงนี่หว่าลืมไปได้เงินมากกว่าตัวมีแสงอีกอะกบยางอะโหสุดยอดเลย นี่อย่างแจ๋วซึบเอาไปเลยสุดยอดได้เงินมาหมื่นสามแล้วตอนนี้เราอัปเกรดปืนเราดีกว่าปืนเราจะต้องโหดกว่าเดิมปืนใช้สี่หมื่นห้าโอเครอก่อน รอเงินก่อนตอนนี้ขายเป็นหลอดดีกว่าดูซิว่าจะได้เงินเท่าไหร่กับสามตัวนี้ มาซึบขายทั้งหมดเลยได้มาเท่าไหร่นะไม่กี่พันนะเนี่ย ต่อไปยิงตัวอะไรดีนะเอาตัวหลากหลายหน่อยดีกว่า ซึบตัวไหนมีแสงตัวไหนมีแสงอุ้ยตัวนี้มีแสงว่ะอ๋อไม่ใช่นั่นมันคุณ คุณ บานานีนี่ที่มีแสงเรามีแล้ว ชุบเรียบร้อยได้มาแล้วดูตัวนี้เองคุณแมวนั่นเองดูอย่างแจ๋ววู้ฮู้ <laughs> สุดยอดนี่สวนเพื่อนนะครับดูสวนเพื่อนดิ โหดูมีตัวมีแสงด้วยบวกเงินเยอะมาก มีแต่ตัวซ้ำๆมาเนี่ยเพื่อนชอบแบบนี้เหรอเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วเด็กน้อยฉันชอบแบบนี้แหละฉันออกเกมแล้วล่ะ <laughs> สงสัยกลัวเราโมย สงสัยกลัวเราจะโมยแน่นอนเลยเลยออกเกมเลยอ่ะนี่ ดีเรียบร้อยเรามีแล้วหลายตัวเลยซุปเอามาเลี้ยงอีกตัวนึงดีกว่าบานานีนี่ ดีสุดยอดเก็บเงินเลยเก็บเงินกันชึบชึบ ชึบชึบชึบ ชึบนี่ขาดอีกสองหมื่นนั่นเองขาดอีกสองหมื่นเราก็จะโหดขึ้นกว่าเดิมแล้วเอากบแพนกวินดีกว่า กบแพนกวินแพนกวินแพนกวินช่วยกันยิงเพื่อนเร็วเร็วเร็ว ชุบชุบชุบโอ้โหลิงลดทีละสองเปอร์เซ็นต์ สองสามเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย ชุบชุบ โอ้ยจะเข้า จะเข้าใกล้ไอ้นี่แล้วอะ แพนกวินอยากได้ อยากได้อยากได้เราต้องอัปเกรดปืนเราให้โหดกว่านี้ ตอนนี้ปืนลูกซองเรายิงได้ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เป็นไร ซุปอุ้ยมีตัวมีแสงอีกหาตัวมีแสงนี่ว่ะ ตัวไหนนะมีแสงตัวไหนมีแสงนะอ๋อตัวนี้มีแสงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วยิงตูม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  เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้ว เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้ว ยิงตูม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 ต้องได้นะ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  เฮ้ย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 ไปแล้วจากไปแล้วอ้ายอดเลยอะดิ โถเอ้ยทำไมมันยิงยากจังเลยเพราะปืนเรากระจอกอยู่น่ะดูปืนคนนี้สิ หูโหดจริงดูปืนคนนี้ยังโหดดูได้ตัวแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยอะ หูหยิบได้ไหม โมยไม่ได้เหรอโมยได้แต่ต้องใช้ Robux โอเค โหเสียดายที่เราไม่มี Robux กันเนี่ย ดูดิ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยของเพื่อนอะ หูบวกเงินอย่างเยอะเป็นแสนเลยอะ หูยเพื่อนนายคนนี้นี่โหดว่ะฉันเล่นมานานแล้วนะไอ้กระจอก โหโหดมากเลยสุดยอดเลยสมแล้วที่เล่นมานาน หูดูดูสวนคนนี้ก็โหดนะครับดูสวนคนนี้ด้วย สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีเด็กน้อยสวนฉันเป็นไงมีกบ มีกบด้วยแล้วก็มีคุณอูฐใส่รองเท้าภาพยนตร์ด้วยเป็นไงรองเท้าหนังนั่นเองสุดยอดไปเลยโอ้โหมีตัวสีทองมีแสงด้วย โหอย่างแจ๋วอย่างเอา สุดยอดไปเลยนี่สวนเพื่อนคนนี้เพิ่งหัดเล่นโอเค ตอนนี้ก็เป็นสวนเรานั่นเอง สวนเราก็ต้อง เอาวางไว้เยอะๆเลยเอาวางไว้เยอะๆเลยแล้วก็จะเก็บเงินซื้อปืนใหม่นั่นเอง เก็บเงินซื้อปืนใหม่ได้ปืนใหม่แล้วตอนนี้โอ้โห แป๊บเดียวเท่านั้นแป๊บเดียวเท่านั้นก็ปลดล็อกปืนใหม่เลยสิครับแล้วก็สวมใส่ไปเลยตอนนี้เป็นมือ sniper ละ ยิงตูม ได้ตัวมีแสงกับเขาแล้วดูมีแสงแล้วเป็นไงล่ะ เราอัปเกรดปืน sniper เลยพูดตอนนี้อ๋อ ได้หกตัวเก็บ เก็บทิ้งเก็บทิ้ง เก็บทิ้งก่อน เราสามารถเก็บ Brainrot ได้ไว้ในฟาร์มได้แค่หกตัวนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะอัปเกรดแล้วสามารถเพิ่มขึ้นไปได้อีกไหมนะ โอเคแต่ว่าตอนนี้เอาตัวมีแสงเอาไว้ก่อนเอากบไม่มีแสงออกไป นี่บานานีนี่ตัวนี้ซ้ำโอเคเอาออกมา อ่าแล้วก็อัปเกรดซะหน่อย ชึบ ต้องใช้เงินเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยเคโอ้โหแพงจริงแพงจริงจังนะเนี่ยแพงจริงจังเราขายให้หมด จะเน้นตัวมีแสงเท่านั้น จะเน้นตัวมีแสงนะครับฟืบ และตอนนี้เรามีตัวอยู่เยอะมากจากการที่เราไปซุ่มฟาร์มมาดูเราได้ตัวมีแสงมาอีกแล้วทุกคนสุดยอดไปเลยดิตัวนี้ก็มีแสงดูสุดยอดได้แต่ตัวมีแสงแล้วก็ตัวมีแสงเยอะแยะเต็มไปหมดดูดูเป็นไงล่ะเอามาเลี้ยงเลยเราเน้นตัวมีแสงนะครับนี่แล้วก็มีแสงจัดไป จัดไปมีแสงทั้งนั้นที่เหลือขาย ที่เหลือขายนะครับตัวนี้เป็นระดับหายากเหมือนกันนะครับตัวเจ้าตัวเพนกวินกบเพนกวินนั่นเอง ดูหายากสุดๆหายากฝุดๆเราได้ของดีกับเขาแล้วระดับ epic แน่นอนดูจากทรงละหายากมาก ซุปเก็บเงิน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 ได้เงินมาแปดหมื่นแล้วเพียงพอที่จะซื้อปืนกลหรือยังนะโหห้าแสนปืนกล ยังโหดละอัปเกรดตรงนี้ก่อนดีกว่าหนึ่งแสนโอเคเดี๋ยวเราเก็บเงินเรามาหายิงตัวอื่นก่อนดีกว่าตัวไหนมีแสงอีกนะตัวไหนมีแสงอีก ต้องเจอกันหน่อยละตัวมีแสงเนี่ยต้องเจอกันหน่อยนะครับตัวมีแสงไหนอยู่ไหนนะ บะอุ้ย อะไรอะคาปูชิน่าเออเจอแล้วคาปูชิน่า โหดูดิยิงเลือดแทบไม่ลดเลยอะลดแค่เป็นเปอร์เซ็นต์จุดนิดเดียวเองอะต้องใช้ปืนกลยิงแน่เลยอะโอ้โหเราท้อแท้ใจเราไม่สู้ละ หาตัวมีแสงต่อดีกว่าตัวนี้มีแสงไหม ตัวนี้มีแสงมีแสงสีฟ้าด้วยทุกคนดูเป็นน้ำแข็งเลยโอ้โห สุดแจ๋วไปเลยอะดิคุณช้างอะดิ มีแสงด้วยเราเก็บตัวคุณคุณช้างตัวไหนตัวไหนซ้ำนะเจ้าแมวตัวนี้แหละซ้ำเอาออกนี่แล้วก็ใส่ตัวมีแสงไปอีกโอ้ยสวนสัตว์มีแสงชัดๆเลยอย่างเท่ เก็บเงิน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  ต้องเก็บเงินครับจังหวะนี้เก็บเงินยาวๆได้เงินมาแล้วเยอะมาก ได้เงินมาเยอะมากซุปโอ้โหสุดยอด ซุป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 ตัวไหนที่เราลืมเก็บเงินอีก ตอนนี้เรามีเงินอยู่สองแสนละแล้วเราก็อัปเกรดฟาร์มเราไปเลยสิครับจังหวะนี้อัปเกรดฟาร์มแล้วจะได้เงินเพิ่มขึ้นแน่นอนเลยดูจากทรงและจากการที่เราอัปเกรดนั่นเองเราจะได้เงินเพิ่มขึ้นอ่านั่นก็ดีขึ้นนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายฟิวเรามีแต่มีแสงทั้งนั้นเลยสุดยอด